จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวิน พระได้กินของดีกันทุกวัน พระแท้ๆพ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหม ท่านกินอยู่นอนหลับกันอย่างไร แค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี รีบเถอะนะทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญกตัญญูกตเวที นั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียวครับ ครับกับผม ในนามพรเทพเสียงหลอง วันนี้จะมาเปิดประวัติ พระครูญาณวิลาสหรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ยอดเกจิอาจารย์แห่งเมืองเพชรบุรี หลวงพ่อแดง เกิดเมื่อเดือนเมษาปีละกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านสามเรือน หมู่ที่สี่ ตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เมื่อมีอายุครบบวชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บิดามารดาได้นำท่านไปฝากไว้กับพระอาจารย์เปลี่ยน แห่งวัดเขาบันไดอิฐ หลังจากบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัย และปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดี อาจารย์เปลี่ยนจึงรักใคร่ และได้สอนวิชาการวิปัสสนา และวิธีนั่งปรงกรรมฐาน รวมถึงถ่ายทอดวิชาอาคม ให้อย่างไม่ปิดบัง จนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยน มรณภาพลง ท่านเข้ารับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐแทน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้น และแม้ว่าท่านจะได้เป็นเจ้าอาวาสมีภารกิจมาก แต่ท่านก็ยังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในถ้ำไม่ได้ขาด จนว่ากันว่า ท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขณะนั้นเวลานั้นเกิดโรคระบาดสัตว์ งัวควาย ซึ่งเป็นโรคปากเท้าเปื่อย ติดต่อร้ายแรง พากันล้มตายเป็นเบือ สัตวแพทย์ก็ไม่มี ชาวบ้านไปหาหลวงพ่อ ให้ช่วยปัดเป่าป้องกันโรคระบาดให้ หลวงพ่อแดง จึงปลุกเสกลงเลขยันต์ในผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ แจกให้ชาวบ้านที่มีงัวและควาย นำไปผูกปลายไม้ปักไว้ที่คอกสัตว์ของตน ปรากฏว่า คอกสัตว์ที่ปักผ้ากระเจียด ยันของหลวงพ่อแดงปลอดภัยกันหมด ชาวบ้านในตำบลใกล้เคียง ที่อยู่ใกล้วัดเขาบันไดอิฐ เมื่อรู้กิตติศัพท์ จึงพากันมาขอผ้ายัน เลขยันหลวงพ่อแดงกันทั่วหน้า เมื่อช่วงเกิดสงคราม มหาสงครามเอเชียบูรพา มีทหารญี่ปุ่น มาขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เกิดการต่อสู้กับทหารอากาศของไทย ชาวเพชรบุรี ชาวเพชรบุรีพากันมาหาหลวงพ่อแดง ท่านก็ลงผ้าประเจียดยันแจก ให้คุ้มครองป้องกันตัว ช่วงนั้นมีระเบิดลงที่จังหวัดเพชรบุรีทุกวัน ทำลายสถานีรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำบ้านเรือนโรงเรียนต้องสั่งปิด และปรากฏเรื่องว่า บ้านคนที่มีผ้ายันหรือห้อยเหรียญหลวงพ่อแดง ไม่ได้รับอันตรายเลย ชื่อเสียงของหลวงพ่อแดงจึงดังใหญ่ จนสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงปรากฏอีกครั้ง เมื่อเกิดเวียดนามบุก เวียดนามเหนือบุกเวียดนามใต้ ประเทศไทยต้องส่งกองพันเสือดำออกไปช่วยพันธมิตรรบในยวนใต้ ก็ปรากฏว่า ทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่รบในเวียดนาม คนที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ ล้วนแล้วแต่แคล้วคลาด ทั้งที่การรบประชิดตลอดเวลา เป็นที่อัศจรรย์กับทหารพันธมิตรว่า ทหารไทยมีอะไรดี ได้รับคำตอบจากทหารไทยว่ามีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ หลวงพ่อแดงมรณภาพวันที่ สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยโรคชรา ที่วัดเขาบันไดอิฐ สิริอายุ หก เก้าสิบหก ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบสี่ แต่ก่อนตาย ท่านเคยพูดกับพระประหลัดบุญทรง รองเจ้าอาวาสขณะนั้น ท่านได้บอกว่า เมื่อฉันหมดลมหายใจแล้ว อย่าให้เผา ให้เก็บร่างฉัน ไว้ที่หอสวดมนต์ และเอาเหรียญที่ปลุกเสกรุ่นแรก ใส่ปากไว้ พร้อมกับเงินพดด้วงหนึ่งก้อน ส่วนนี้ ฉันเอาไปได้ และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉันให้เหลืองเหมือนทองคำ พระบุญส่งจึงรีบรับปาก และทำตามที่หลวงพ่อประสงค์ทุกอย่าง นอกจากนี้วัตถุมงคลของท่านมีหลายรุ่น ล้วนแล้วแต่โด่งดังและมีประสบการณ์ทั้งสิ้น
ครับ ก็จบลงแล้วสำหรับประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ยอดเกจิแห่งเมืองเพชรบุรี ครับ ขอบพระคุณครับ